พี่มิ้มเนาะพี่สนัญญาอ๋อพี่สนัญญาพุ่มพวงนะคะพี่มิ้มเนาะเข้ามาแล้วนะคะก็เออเล่าประวัติการศึกษาสักนิดเนาะว่าพี่มิ้มจบม
มาแล้วค่ะอาจารย์แม่
หกสายศิลป์คำนวณเห็นไหมคะบางคนบอกหนูไม่ใช่วิทย์คณิตเอ๊ะมีโอกาสเรียนได้ด้วยเหรอนะคะนี่จากโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีพิษณุโลกเนาะนะคะแล้วเออก็เห็นไหมคะเส้นทางชีวิตเขาเขาเขาสอบโควต้าติดคณะสถาปัตย์อ่ะเอกออกแบบผลิตบรรจุภัณฑ์ของมหาลัยนเรศวรเรียนได้หนึ่งปีเดี๋ยวเราค่อยมาคุยนะว่าเอ๊ะทำไมอยากเป็นสถาปัตย์แล้วทำไมออกนะคะแล้วก็มาเรียนที่โรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์ เอ็น เอ นะคะนะคะอยู่แล้วก็จบแล้วไปทำงานเนาะทำงานเสร็จแล้วก็มาเรียนต่อปริญญาตรีสาขาพยาบาลศาสตร์ที่วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะคะที่ลำลูกกานี้เนาะตอนนี้พี่มิ้มเองนะคะเอ่อขอภาพต่อไปนะคะเรื่องของการทำงานเนาะค่ะขอภาพต่อไปนะคะการทำงานของพี่มิ้มเห็นไหมคะพี่มิ้มไม่ใช่จบปุ๊บทำที่เดียวแล้วอยู่ตลอดเนาะพี่มิ้มจบพยาบาลก็ไปทำพยาบาลประจำเนาะหลายที่ค่ะรามคำแหงหรือเป็นคลินิกแพทย์ปัญญาหรือ The Secret Clinic เนาะแล้วถามไม่เห็นไหมคะขยันอ่ะพอเราเป็นพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราได้รายได้ทางเดียวจากงานประจำของเราเนาะไปทำพาร์ทไทม์ที่ต่างๆได้เยอะนะคะจริงๆแล้วพยาบาลเนี่ยขยันมากถ้าอยากได้รายได้เยอะนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่รายได้เราสามารถหาได้นะคะก็ไปเป็นพาร์ทไทม์ที่คลินิกหรือโรงงานเพราะว่าโรงงานจะมีห้องพยาบาลให้เราไปนั่งบางคนก็บางทีทำงานประจำเหนื่อยอะนะคะไปอยู่โรงงานได้นั่งพักนะคะเพราะว่าแค่ให้ยาหรือทำแผลอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็ nursing home คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่เป็นพาร์ทไทม์ส่วนปัจจุบันเห็นไหมคะที่เขาเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการที่ศูนย์บริการสาธารณสุขห้าสิบหกทับเจริญเนาะแล้วก็เป็นเรียกว่าข้าราชการด้วยนะคะเป็นข้าราชการเนาะซึ่งก็เป็นเรื่องที่นะคะน่าน่าภูมิใจเนาะกับการชีวิตราชการของพี่เขานะคะอ่านะเพราะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราพบกับพี่มิ้มเลยค่ะขอเชิญพี่มิ้มแนะนำตัวเลยค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์แม่ได้ยินเสียงไหมคะ
ค่ะได้ยินเสียงลูกค่ะโอ้ค่ะค่ะ
สสวัสดีอาจารย์แม่แล้วก็อ่าอาจารย์ทุกท่านนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะพี่ชื่อพี่ศรัญญาพุ่มพวงนะคะชื่อเล่นชื่อพี่มิ้มนะคะตอนนี้เป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะอยู่ศูนย์ศูนย์บริการสาธารณสุขห้าสิบหกทับเจริญนะคะสังกัดสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ โอเคค่ะพี่มิ้มจบม หกมาด้วยศิลป์คำนวณเนาะนะคะใช่ไหมคะศิลป์คำนวณแล้วทำไมถึงไปเรียนสถาปัตย์ชอบทางด้านนั้นเหรือคะค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าตอนตอนนั้นนะคะจะถามว่าชอบไหมก็เป็นวิชาที่เราคิดว่าเราถนัดที่สุดเนาะเพราะว่าเราก็เป็นเด็กหัวกลางๆนะคะไม่ได้เก่งอะไรมากแล้วก็วิชาที่เรียนเรารู้สึกว่าถนัดก็คือศิลปะนะคะอาจารย์แม่แล้วก็เลยมีสอบ
อ๋อค่ะ
ค่ะสอบโควต้าหนูก็เลยอ่ะเลือกวิชานี้แหละอ่ะสถาปัตย์เอกออกแบบบรรจุภัณฑ์เพราะว่าเขารับสายศิลป์นะคะก็จะได้แบบเรียนวาดรูปอย่างที่เราเราชอบนะคะค่ะ
อืม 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 อ๋อค่ะ
ก็ได้โควต้าไปเรียนสถาปัตย์ <laughs> เอกออกแบบบรรจุภัณฑ์
แล้วทำโอ้โหแล้วทำไมเรียนแค่ปีเดียวแล้วซิ่วซะแล้วค่ะ <laughs> เพราะอะไร
ก็
ค่ะ
ก็พอไปเรียนแล้วมันรู้สึกว่าเอิ่มตอนที่เราอยู่มัธยมนะคะประถมมัธยมอย่างเงี้ยเราเรียนในรั้วโรงเรียนเนาะเราก็จะถูกคุมเข้มจากอาจารย์ใช่ไหมคะแต่พอเราไปอยู่มหาลัยอะค่ะอ่าเหมือนเขาก็จะปล่อยเราเนาะเพราะเห็นว่าเราโตแล้วทีเนี้ยจากเด็กที่ว่าอ่า
อือหือ
จาก เขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตที่ว่าอ่าอยู่ในกรอบเนาะพอไปในรั้วมหาลัยมันก็เหมือนเปิดกว้างขึ้น แล้วเวลาเราเรียนเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เรียนได้แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยชอบพอเราไม่ชอบเราก็ทำตามใจเราก็เออไม่ไปเรียนบ้าง ไม่ส่งงานบ้างค่ะแล้วสุดท้ายก็คืออ่ะไม่เรียนเลยก็เลย
อือหือ
drop ไว้ก่อนนะคะ
อ๋อ อืมค่ะแล้ว drop แล้วไปทำอะไรอะคะระหว่างนั้น ค่ะ
ตอนตอนนั้นก็ก็ drop drop ไว้ก็คิดว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำงานต่อเนาะแต่ตอนนี้คือไม่อยากเรียนละก็เลยไปทำไปทำงานไปทำงานงานแรกเลยก็คือโรงงานค่ะโรงงานไปเข้าไปทำก็น่าน่าจะไม่กี่เดือนนะคะอาจารย์
ค่ะ อือหือ เพราะว่า
สังคมอะค่ะสังคมในโรงงานเนาะเหมือนแข่งแย่งแข่งแย่ง
ค่ะ ค่ะ
ชิงดีชิงเด่นกันนะเห็นเราได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้สนับสนุนไม่ได้ชื่นชมคือทำงานแบบไม่มีความสุขอะค่ะ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เลยออกมา
อืม
ออกมาจากการอ่าทำงานโรงงานเสร็จแล้วก็มาทำที่อ่าเซเว่นเซเว่น
ค่ะ อืม
ตอนนั้นอ่าทำก็โอเคนะสังคมดีค่ะแต่ว่าเอ่อรายได้น้อยมากเดือนหนึ่งสามพันกว่าบาทอะค่ะก็คือไม่พอตอนนี้ก็เริ่มหา
อ๋อ อ๋อ
<laughs> สามพันกว่าบาทเดือนหนึ่งก็ไม่พอเนาะก็ต้องขอแม่
อ่าอ่าค่ะ
แต่แต่หนูก็เป็นคนที่แบบเหมือนหางานอะเป็นคนชอบทำงานไม่อยู่เฉยๆไม่ได้เนาะก็เลยดูดูงานในอินเทอร์เน็ตอะค่ะว่าเออมีงานอะไรน่าสนใจ
อืม นะอ่าค่ะ ค่ะ
แล้วบังเอิญมั้งคะมันเป็นความบังเอิญเนาะอ่ามีหน้าโรงเรียนนะคะเกี่ยวกับโรงเรียนบริบาลขึ้นมานะคะอาจารย์แม่
ค่ะ
ก็ก็ลองลองไปอ่านดูนะคะเขาก็โฆษณาเนาะว่าเออทำงานนะจบปุ๊บเรียนเรียนแค่อ่าไม่กี่ชั่วโมงประมาณสามเดือนนะคะจบมาก็คือมีงานทำให้เลยแล้วก็รายได้ดีแล้วก็ไม่ตกงานนะหนูก็เออลองเออน่าสนใจแต่ตอนนั้นคือมีหลายโรงเรียนก็เลยลองดู ลองดูโรงเรียนที่ว่าอ่ามีโรงเรียนอะไรบ้างแต่ต่างจังหวัดอ่ะไม่มีขึ้นเลยตอนนั้นหนูอยู่พิษณุโลกนะคะก็เลยมีกรุงเทพนี่แหละหนูก็เลยบอกแม่เนี่ยหนูอยากมาเรียนนะจะได้เออจบแล้วก็มีงานดีๆทำรายได้ดีด้วยไม่ตกงานแม่ก็เลยเออพามาเลยค่ะพาเข้ากรุงเทพตอนนั้นมาดูอยู่สองโรงเรียน
อืม ค่ะ อืม
แถวลาดพร้าว
อืม
ลาดพร้าวโรงเรียนหนึ่งแล้วก็ที่ปิยมินทร์คุณารักษ์โรงเรียนหนึ่งนะคะคือตอนตอนที่มาไปดูที่ลาดพร้าวเนาะก็ก็เป็นโรงเรียนบริบาล แต่แต่ว่าเป็นตึกตึกตึกดูแล้วเหมือนอ่าเรา เหมือนเพิ่งเปิดอะค่ะแล้วก็มาดูอีกที่หนึ่งที่ปิยมินทร์ก็ดูแล้วรู้สึกว่าเออตอนนั้นเราต่างจังหวัดเนาะเราก็เออน่าจะไม่โดนหลอกเนาะเพราะว่าเขามีเหมือนมี nursing home ด้วยตอนนั้น <laughs> มีผู้สูงอายุอยู่ในในในโรงเรียนนะคะก็เลยบอกแม่เอาเลือกโรงเรียนนี้แหละอ่าแม่ก็เลยให้เรียนแล้วก็จำได้เลยว่ากระเป๋าใบเดียว
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค
<laughs> กระเป๋าใบเดียวแบกมาจากต่างจังหวัดค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็
แล้วตอนนั้นที่หนูมาเรียนเนี่ยหนูชอบด้านการพยาบาลหรือเปล่าค่ะ
พอมาเรียน ไม่ชอบไม่ไม่คิดไม่คิดไม่ฝันไม่คิดเลยค่ะว่าตัวเองจะต้องว่าจะมาเรียนพยาบาลนะคะ
หนูชอบไม่ชอบ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
ทีเนี้ย
โอเค
เพราะว่าเราไม่ฝันที่จะเรียนด้วยเนาะเราไม่กล้าที่จะฝันเพราะพยาบาลเราก็ฝันเราก็คิดว่าเออเขาต้องเก่งนะเขาต้องจบสายสายวิทย์ตอนนั้นที่หนูเลือกเรียนสายศิลป์เพราะว่าไม่คิดเลยว่าจะเป็นพยาบาล
อือฮึ อืม
ที่เลือกมาเรียนปิยมินทร์เพราะว่าอยากทำงานอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
<laughs> อยากทำงานที่มั่นคง
อ๋อโอเคอยากทำงานเนาะค่ะแล้วพอเรียนจบแล้วหนูไปทำงานอะไรคะค่ะพอเรียนจบ
ค่ะ
เอ็น เอ ค่ะ
เรียนจบเอ็น
จากปิยมินทร์
เอ ตอนอ่าอยู่ nursing home ค่ะอาจารย์
อ๋ออยู่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเนาะ
ตอนนั้นอยู่ nursing home
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วอะไรทำให้อยากเรียนพยาบาลนะคะ เพราะอะไรทั้งทั้งที่เราไม่เคยฝันมาก่อนเนาะค่ะ
ก็ ก็ตอนนั้นทำงานเนาะก็
อืม
ก็ก็เหมือนว่าอ่าเราเราอะเรารู้สึกว่าเออเราทำได้ ทำได้แล้วแถมชอบซะด้วย
ค่ะ
<laughs> ชอบซะด้วยว่าเออเราเราเราชอบดูแลผู้ป่วยเราชอบแบบว่าคุยกับคุณตาคุณยายพาเขาเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าให้เขา
อ่า อืม
อะไรพวกเนี้ยพูดคุยกับเขาแล้วมีจุดเปลี่ยนครั้งหนึ่งที่ว่าหนูจะกลับบ้าน
อ่า
และอาจารย์แม่นี่แหละค่ะ
อ่า
<laughs> อาจารย์แม่เป็นคนบอกหนูว่า
อ๋อค่ะ
นิ้มไปเรียนไหมล่ะพี่จ้ำเป็นรุ่นพี่ที่ปิยมินทร์นะคะ ไปเรียนที่เซนต์เทเรซาไปเรียนไหมไปเรียนพยาบาล
ค่ะ อืม
ค่ะหนูก็เลยเออน่าน่าสนใจก็เลยแบบว่าอ่ะ
อ่าอ๋ออ๋อ
ลองลองดูลองปรึกษากับคุณแม่แม่ก็ไปสิไปเรียนแม่ก็สู้ไม่ถอยเซนต์เทเรซาอ่า
อืม
วิทยาลัยเอกชนอะเนาะเขาก็จะมี
นานาชาติด้วยนี่เนาะอ่า
ใช่ค่ะนานาชาติค่าใช้จ่ายก็จะสูงก็เลยปรึกษาคุณแม่คุณแม่ก็บอกโอเคได้แต่ว่าตอนนั้นก็คือ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ก็คือว่าหนูจบสายศิลป์แต่แต่ตอนนั้นนะคะเหมือนเขาเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดอ่าคณะพยาบาล ก็เขาก็
ค่ะ
รับรับจากเกรดเฉลี่ยค่ะรับทั้งสายศิลป์และสายวิทย์อะค่ะหนูก็เลยเอาอ่าไปตามอาจารย์แม่แนะนำแล้วก็เอาเกรดไปยื่นให้เขาก็โอเคเขาก็ตกลงรับ
อ๋อ อือฮึ
ค่ะ
อืมพอดีเราร่วมมือกับเขาพอดีเนาะตอนนั้นก็พี่จ้ำก็จบศิลปภาษาเหมือนกันที่ไปเรียนนะคะแล้วเรียน
ค่ะ
เราจบศิลป์คำนวณมาแล้วเราไปเรียนแล้วยากไหมคะเข้าไปเนี่ยปีหนึ่งโอ้เรียนเคมีฟิสิกส์ชีวะเรารู้สึกยังไงคะ ค่ะ
ยากมากค่ะอาจารย์แม่
อ่าฮะ
คือ
ค่ะ
มันไม่มันมันไม่ได้เรียนเป็นภาษาไทยนะคะคือเขาสอนอาจารย์นะคะเขาสอนสอนเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อเพราะว่านานาชาติ
ฟิสิกส์เคมีชีวะซึ่งเราก็ไม่เคยผ่านมาเลยเนาะอาจจะมีวิทยาศาสตร์พื้นฐานแต่ว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์สอนเป็นภาษาอังกฤษแต่อาจารย์เขาคือคือเขาก็ดันสุดฤทธิ์นะคะเขาจะมีกลุ่มของเด็กเด็กที่จบสายศิลป์มาก็คือเข้ากลุ่มแล้วก็อาจารย์เขาก็จะสอนสอนแล้วเขาก็แบบว่า
อืม อ๋อ
ทุกคนช่วยกันเพื่อนช่วยกันอาจารย์ช่วยลูกศิษย์ก็คือ
อืม อ่า
จนแบบว่าทุกคนผ่านพากันผ่านมาได้อะค่ะ
โอเคผ่านไปได้เนาะพอขึ้นปีสอง
จากปีหนึ่ง ค่ะ
ปีสองก็เป็นเรื่องของการพยาบาลแล้วเป็นไงบ้างคะยากไหมเนี่ยพอเราหนูเรียน
ใช่ค่ะ
เอ็น เอ มาแล้วอะไรมาแล้วไปเรียนแล้วทำให้เราง่ายขึ้นหรือว่ายังไงไหมคะ ค่ะ
อ่า ในส่วนของวิชาการก็ก็ยากเป็นปกตินะคะอาจารย์แม่แต่ในส่วนของการฝึกฝึกบนวอร์ดอะค่ะคือเรามีพื้นฐานเนาะไม่ว่าจะเป็นการวัด
ค่ะ ค่ะ
vital sign จากที่เรา ทำงานนะคะก่อนที่เราจะไป
อือฮึ ค่ะ
เรียนการวัด vital sign การ suction การ feed อาหารการเช็ดตัวเช็ดอึเช็ดฉี่นี่สบายมากเพราะว่าเราทำจนคล่องแล้วค่ะ
ค่ะ อืมอืม อือฮึ นะคะ อ๋
ก็ก็
อ
ทำได้ในเรื่องของการปฏิบัติอะค่ะแล้วก็แถมแบบได้ได้ช่วยน้องๆเนาะคือ
ค่ะ ค่ะอ่า
ตอนหนูไปเรียนนะคะก็คือหนูอ่ะจะแก่กว่าเพื่อน
อ่าฮะ
<laughs> ก็จะแบบช่วยกัน
อ๋อค่ะ อ่าช่วยติวน้อง
<laughs> เวลาไปทำกิจกรรม
ค่ะ
ค่ะติวน้องในเรื่องปฏิบัตินะคะส่วนน้องเขาก็จะช่วยติวหนูในเรื่องของอ่าวิชาการ
อ่าฮะ ค่ะ ติวเรื่องวิชาการ <laughs> เราก็ไปด้วยกันได้เลยใช่ไหมคะก็เลยผ่านไปด้วยดีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วมีมีความสุขไหมคะกับการเรียนพยาบาล
ค่ะ
มีความสุขกับการเรียนพยาบาลไหม
จะว่า
อือฮึ
จะว่าสุขก็สุขจะว่าทุกข์ก็ทุกข์ค่ะอาจารย์แม่เพราะว่ากว่าจะผ่านมาได้ก็คือไม่ไม่ได้ง่ายนะคะ
ทุก อ๋อค่ะค่ะแล้วยิ่งเราศิลป์ภาษาศิลป์คำนวณด้วยเนาะ
ค่ะ แต่พอ
ค่ะพอจบแล้วรู้สึกยังไงคะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ happy เลยค่ะมีความสุขกันทั้งทั้ง
อ่า
พ่อแม่แล้วก็หนูเนาะเขาก็ภาคภูมิใจว่าเออไม่คิดนะจากเด็กที่คิดว่ามันจะเกคือมันเรียนไม่จบเลยเรียนสถาปัตย์อะค่ะตอนนั้นที่
อ่าฮะ อือฮึ
ได้โคว
อ๋อ
ต้าเนาะก็คิดว่าเออเกแล้วแหละมั้งอะไรเงี้ยพอมาเจอปิปิยมินคุณรักษ์เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยอะค่ะ
อืม
ถ้าถ้าหนูไม่มาวันนั้นหนูไม่ตัดสินใจมาสมัครเรียนก็คงไม่ได้มีโอกาสเป็นพยาบาลป่านนี้ก็คงไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรอะค่ะ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
พ่อแม่เขาก็ภูมิใจ
อ๋อ ค่ะแล้วระหว่างหนูเรียนที่ปิยมินทร์เนาะอาจจะสามสี่เดือนกับเรียนพยาบาลสี่ปีในเรื่องของการได้ความแตกต่างกันยังไงไหมคะ เออ เรื่องการ
ของ
ปฏิบัติเรื่องวางตัวค่ะ
ของพยาบาลนะคะแล้วก็เหมือนเวลาเราจำกัดนะคะสี่ปีเนาะแล้วเนื้อหาคือเขาเขาแน่นอะ คือหนูเรียนสามเทอม อ่าปีเรียนอ่าอะไรเทอมหนึ่งเทอมสองแล้วต้องเรียนซัมเมอร์ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นวิชาการกับปฏิบัติการพยาบาลนะคะแต่ตอนที่เรียนปิยมินนะคะอ่าเราอ่ะจะได้ในส่วนของกิจกรรม
ค่ะ อืม
กิจกรรมอ่าทำให้มีความกล้ากล้าพูดกล้าอะไรอย่างปัจจุบันเนี่ย
อืม อ๋อ
หนูมาทำงานเนาะเป็นพยาบาลอ่าอนามัยชุมชนนะคะงานหลักของหนูเลยก็คือต้องไปพบปะผู้คนไปพูดไปคุย
ค่ะ ค่ะ
ถือไมค์ซึ่งหนูไม่ชอบเลยนะคะจริงๆแต่หนูก็ฟื้นฟูความรู้จากที่ที่หนูได้นี่แหละจากปิยบินที่หนูก็ไม่ชอบนะถือไมค์แต่หนูก็สามารถทำได้ผ่านไปได้ค่ะอันนี้คือได้ได้หลักๆในเรื่องของความกล้า
ค่ะ อืม อ่าอ่าอ่าค่ะ อืม อ่าอ่า อืมแสดง ค่ะ อืมก็แสดงว่าได้ทักษะชีวิตเนาะทักษะการเป็นผู้นำการกล้าแสดงออกมาแล้วก็ทักษะพื้นฐานการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียนพยาบาลเนาะแล้วพอจบแล้วเนี่ยหนูเห็นไปตะเวนทำงานโรงพยาบาลหลายที่เป็นไงคะหางานไม่ยากใช่ไหมจบพยาบาลเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืมไม่ยากเลยตอนปีสี่นะคะปีสี่นะคะอาจารย์แม่เขาจะมีบูธจากโรงพยาบาลต่างๆเลยมาตั้งที่มหาลัยที่วิไลอะนะคะเลือกเลยโรงคุณอยากไปโรงพยาบาลไหนคุณไปเลยแล้วก็เขียนใบสมัครกรอกใบสมัครให้กรอกใบสมัครได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยหนูก็ตอนนั้นมีแต่หนูก็ไม่ได้เลือกเนาะส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะพอจบมาก็เลือกเลือกทำที่โรงพยาบาลรามคำแหงที่แรก
อืม อ๋อค่ะ
แต่พอมาทำแล้วนะคะ
ค่ะอืมอืมอม
คือความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะหนูมาทำงานโรงพยาบาลแล้วพอเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ชอบงานโรงพยาบาลนะแต่โรงพยาบาลเขาก็ช่วยนะอย่างตอนหนูจบใหม่ๆหนูมาทำวอร์ดวอร์ดหลังคลอดหนูรู้ตัวว่าหนูไม่ชอบเพราะว่าอ่ามันจะแตกต่างกันจากที่เราเป็น
อ๋อ ค่ะ
nurse aide ก็คือ nurse aide เราจะปฏิบัติกับคนไข้แต่พยาบาลนะคะเขาจะมีเอกสาร
ค่ะ
ปึ้งเท่านี้นะคะรับใหม่
อืมเยอะอ่าอ่าใช่ใช่ค่ะ
คนไข้หนึ่งคนอยู่ไม่ถึงสัปดาห์ปึ้งแค่เนี้ยถ้าเป็น in charge ก็คือก็ต้องก็จะต้องเขียนนะคะอ่าหนูก็ไม่ค่อยชอบพี่ๆเขาก็ใจดีเขาก็คือโยโอนแผนกหนูให้ไปอยู่
อ่า ค่ะ
โอ พี ดี ให้หนูไปอยู่ โอ พี ดี มันก็ไม่ใช่อีกก็คืออยู่แค่หกเดือนค่ะอยู่แค่หกเดือนก็เลยแบบว่าออกแต่ด้วยความ
เอา ค่ะ อืมก็เลยเปลี่ยนงาน อือฮึ
เปลี่ยนงานด้วยความหางานง่ายค่ะอาจารย์แม่
ค่ะ
ก็ไปคลินิก
อ่าอ่าอ่า
ไปทำงานคลินิก
อ่าอ่า
ค่ะคลินิกก็ดีดีก็คือเราไม่ต้องมาเอกสารอะไรเยอะแยะมากมาย
อืมค่ะ
แต่ว่าด้วยความจะว่าขี้เบื่อหรือขยันก็ไม่รู้เนาะหนูก็รับจ็อบรับพาร์ทไทม์อะไรไปเรื่อยหาเงินค่ะช่วงนั้น
ค่ะอ๋อ อ่าอ่าอ่า <laughs> โอ้ก็โอเคเลย อืมแล้วแล้วจุดเปลี่ยนที่หนูมาได้เป็นข้าราชการ
ค่ะ
ศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยมาได้ยังไงอะคะเออถึงมาบรรจุได้ค่ะ
อืม ก่อน ก่อนหน้าที่หนูจะมาบรรจุพยาบาลสาธารณสุขคือก่อนหน้านี้หนูทำคลินิกเอกชนเนาะซึ่งคลินิกเอกชนนะคะคือเขาจะบริการคนไข้ที่ระดับฮะอ่าระดับสูงๆหน่อยอ่ะเป็นเหมือนไซเลบอะไรพวกเนี้ยนะแล้วเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเป็นพยาบาลเนาะบางที อ่าทางทางพวกอ่าที่เขามีระดับอ่ะเขาก็จะแบบ เหมือนไม่ค่อยให้เกียรติเราอะค่ะหนูก็อยู่อยู่แล้วก็ทำแต่ก็เราก็ทำได้เนาะ
อือฮึ
แล้วแล้วทำไปได้สักพักรู้สึกว่าเหมือนยิ่งทำยิ่งรู้สึกเหมือนเราโดนลดเกียรติอะเนาะแต่เขาก็คงไม่คิดอะไรหรอกแต่ด้วยลักษณะของเขาอะค่ะ
ค่ะ อ่าเราคิดเองเนาะอืม
หนูก็เลย อ่าเราก็คิดเองแต่เราแต่ก็แล้วก็
<laughs> ค่ะ
ออกออกมาจากตรงนั้นแล้วก็มาพาร์ทไทม์หนูไปพาร์ทไทม์ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขห้าสิบหกนี่แหละค่ะ
อ๋อ
พาร์ทไทม์พอทำแล้วก็คือเรารู้สึกชอบได้ทำแผลได้ฉีดยาได้ทำอะไรเกี่ยวกับการพยาบาลที่แท้จริงที่เราเคยทำนะคะแล้วก็เขาก็มีอ่าทางทางรุ่นพี่นะคะก็บอกว่าเนี่ยมีนะมีสอบนะสอบอ่าสอบบรรจุราชการมิ้มลองไปสอบดูไหมหนูก็เลยลองไปสอบดูนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าดีกว่าเราไปรับพาร์ทไทม์ที่มันเราไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรเลยเนาะเป็นสิทธิ์ประกันสังคมอะค่ะอาจารย์แม่
อืมค่ะ
แล้วก็ ไปสอบไปไปสอบพยาบาลสอบสอบไม่ยากนะคะพยาบาลก็จะมีข้อเขียนนิดหน่อยแล้วก็สอบอ่าจิตจิตจิตวิทยานิดหน่อยมีสอบสัมภาษณ์อะค่ะแล้วด้วยที่ว่าเขาเขาคงเห็นว่าเราอะทำที่
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ทำที่อ่าศูนย์อยู่แล้วเนาะมีประสบการณ์อยู่แล้ว เขาก็เลย
อืม
เขาก็เลยรับหนูก็เลยสอบผ่านแล้วก็ได้บรรจุอะค่ะ
ค่ะ อ๋อรับโอเค อืม ตอนนี้ก็เป็นข้าราชการแล้วเนาะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเบิกได้เต็มที่นะคะ
ใช่
เนาะไม่ได้ต้องใช้สิทธิ์เพราะปกติก็อาจจะใช้สิทธิ์บัตรทองสิทธิ์อะไรแต่ตอนนี้ใช้สิทธิ์
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์เบิกได้เต็มที่เลยค่ะ
ข้าราชการที่ไม่ว่าจะโรงพยาบาลรัฐบาลไหนเนาะสามารถเบิกได้เลยนะคะก็เป็นเป็นความภาคภูมิใจเนาะแต่ก็ในระหว่างรับราชการนี้ก็ไปรับจ็อบหมายถึงว่าก็ทำพาร์ทไทม์อะไรต่ออะไรหารายได้พิเศษได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์แล้วก็อ่าตอนที่ทำงานเนาะทางทางทางสำนักอนามัยเขาก็จะมีจ็อบพิเศษให้เรา
ค่ะ
อย่างมีไป อ่าไปออกหน่วยอะค่ะเราก็จะได้เงินชั่วโมงละสองร้อย
อืม
หรือว่าอ่าไปฉีดวัคซีนช่วงนั้นที่ช่วงโควิดเยอะๆนะคะไปฉีดวัคซีนตามหน่วยต่างๆอะค่ะแล้วก็จะเป็นจ็อบพิเศษเพิ่มขึ้นแต่จ็อบนอกตอนนี้ไม่ไม่ค่อยได้รับแล้วค่ะเพราะว่าอยู่เลี้ยงลูกค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ โอ้มีลูกแล้วนะครอบครัวมั่นคงและดีจังนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ก็แสดงว่าที่หนูทำเนาะแล้วเรียนมาแล้วมาอยู่ หนูน่าจะชอบกับการที่เข้าชุมชนเนาะอยู่กับคนไข้อาจจะคนไข้บัตรทองคนคนในชุมชนที่เรารู้สึกเรารักเราเมตตาเราสงสารอยากดูแลเขาเนาะก็อาจจะถ้าโรงพยาบาลต่างจังหวัดก็อาจจะรพสตเนี่ยโรงพยาบาลประจำตำบลอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นความสุขของเราแล้วหนูคิดว่าหนูเป็นพยาบาลแล้วหนูมีความสุขกับงานนี้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เออ
หนู บอกตามตรงว่าอ่ามันทั้งบางบางทีเราก็ทุกข์ถ้าเกิดเราอย่างที่หนูบอกไหมอาจารย์แม่เนาะที่ว่าเราทำที่คลินิกอ่ะมันเป็นงานที่มันไม่ตรงกับ
ค่ะ
ตรงกับสเปคเราอะค่ะมันก็ไม่ได้มีความสุขแต่เนี่ยณปัจจุบันเนี้ยหนูมีความสุขกับการทำงานเพราะ
ค่ะ อ๋อ
เราอะรู้สึกคือเราได้ช่วยเหลือได้ช่วยเหลือคนที่บางคนเนี่ยแม้แต่สิทธิ์ตัวเองยังไม่รู้เลยแม้แต่ว่าเออ
อืม
จะเอาอาหารอะไรกินอย่างเงี้ยเราก็มีส่วนช่วยบ้านไม่มีที่อยู่อะไรเงี้ยเราก็มีส่วนที่จะช่วยหาลู่ทางเราไม่ได้ไปช่วยหาบ้านให้เขาอ่าแนะนำหาลู่ทางให้เขาให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นคนไข้เจ็บป่วยวัดความดันความดันสูงถ้าเกิดปล่อยเอาไว้แล้วเขา
อ่าค่ะ อ๋อแนะนำ ค่ะ อืม อืม
เกิดนอกเกิดอะไรไปกลายเป็นสโตรกขึ้นมาอย่างเงี้ยเราช่วยแนะนำก่อนที่
ค่ะ
จะเกิดเงี้ยรู้สึกภาค
ค่ะ
ภูมิใจรู้สึกดีอะค่ะ
คือ คืออาจจะว่าเงินอาจจะน้อยแต่ได้บุญเยอะ <laughs> นะคะอ่าได้บุญเยอะเนาะก็ก็ดี
ใช่ค่ะน้อยจริงๆเหมือน
<laughs> แต่ว่าเราก็หาคือมันอาจจะระยะยาวเนาะเพราะว่าพอเกษียณ
ค่ะ เหมือนน้ำซึมบ่อทราย
ใช่เพราะเมื่อเกษียณอายุเราก็ยังได้บำนาญไปตลอดชีวิตอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีไหมคะเพราะนั้นนี่เนื่องจากว่าหนูได้ปลูกฝังแล้วหนูรู้สึกรักอาชีพเลยก้าวเข้าสู่อาชีพนี้แล้วทำงานอย่างมีความสุขแล้วมีไหมคะเพื่อนๆหรือพยาบาลคนอื่นที่เขาทุกข์กับการทำวิชาชีพพยาบาลเนี่ยหนูว่ามีไหม
ใช่ค่ะ
เออที่เข้ามาแล้วไม่อยากทำ
มีค่ะพูดพูดแล้วขนลุก
ค่ะ อ้าวทำไมล่ะคะว่า
มีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนี่แหละค่ะที่ศูนย์
ค่ะ
อ่าหนูได้คุยกับเขาเนาะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ชอบพยาบาลหรอกที่เรียนนะคะคือแม่
ค่ะ
แม่ให้เรียน
อ๋อ ค่ะ
ก็ก็เลยมาเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนเนาะก็เขาก็เด็กเก่งเก่งเก่งระดับหนึ่งอะค่ะเรียนจบก็มาทำงานเป็นพยาบาลแต่ว่าอ่า เขาอะเหมือนไม่ไม่ได้มีความสุขในการทำถามว่าทำได้ไหมคือเขาทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยค่ะ แต่หนูก็จะเห็นเขาแบบถอนหายใจ
อืม
<sighs> ทำไปถอนหายใจไปอย่างเงี้ยค่ะก็ดูไม่มีความสุขอยากจะเปลี่ยนแต่คือมาเหมือนเหมือนมาณจุดนี้แล้วนะคะก็คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วก็คือ
โอ้ อืม ค่ะ เปลี่ยนได้แล้ว
ก็จะต้อง ก็จะต้องไป
ทนไปอีกเนาะ
ไปจนใช่ทนไปจนจบไหนๆก็ก้าวมาแล้วก็ทนไปจนจบค่ะก็ดู
อืม โอ้โห อืม
ดูน่าเห็นใจแต่ แต่ก็เขาก็สู้
เขาก็บรรจุแล้วใช่ไหมคะเป็นข้าราชการแล้วเหมือนกันไหมคะ
บรรจุแล้วค่ะ
โอ้ยิ่งไม่ยิ่งถอยยากแล้ว
ใช่ค่ะเป็นข้าราชการ
นะคะอืมเพราะฉะนั้นแสดงว่าพี่มิ้มคิดว่าการจะเป็นพยาบาลต้องรักในอาชีพนี้ก่อนเข้าไปเรียนคือไม่ได้ไปเพราะว่าเออได้โควต้าอยากมีรายได้พ่อแม่ให้ไปใช่ไหมคะมันถึงจะประสบความสำเร็จอย่างนั้นไหมคะหนูคิดว่า
ใช่ค่ะใช่ ใช่
อืม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะมันต้องเริ่มต้นจากใจที่รักก่อนนะคะถ้าใจรักเนี่ยอ่า
ค่ะ
ความสำเร็จเนี่ย เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อืมค่ะ
ว่าอย่างหนูเนาะหนูหนูรู้สึกว่าหนูรักหนูชอบนะแต่บางทีเราอะชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยดอกดอกกุหลาบนะคะจะแม่เราเจออุปสรรคอุปสรรคอะไรแต่เราก็ผ่านมาได้
ค่ะ ค่ะ
จนมาถึงณจุดเนี้ยที่เรา
อืม
รู้สึกว่าเรา
ค่ะ
ลงตัวเรามีความสุขในการทำงานนะคะ
อืม อืมทั้งครอบครัวด้วยเนาะ แล้วแล้วหนูคิดว่าโรงเรียนปีมินคุณารักษ์มีพื้นฐานของการทำให้หนูประสบความสำเร็จในการพยาบาลยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เท่าที่หนูคิดเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรสั้นๆเนี่ย
มากเลยค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยคือแนวความคิด
ในด้าน
ที่อาจารย์ทุกท่าน ในด้านในอ่าในด้านการดูแลผู้ป่วยในด้านการเห็นอกเห็นใจผู้ป่วยในด้านเหมือนเราดูแลด้วยใจอาจารย์อาจารย์ที่ปิยมินทร์เขาจะปลูกฝังอยู่เสมอว่าผู้สูงอายุคือปูชนียบุคคลผู้ป่วยทุกท่านเนี้ยเวลาเราเข้าวอร์ด
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เวลาเราไปเข้าวอร์ดตอนนั้นมีดวงใจ
ค่ะ
Nursing Home เนาะเขาจะสอนเลยว่าให้สวัสดีคนไข้ก่อนดูแลเหมือนญาติมิตรของเรา
ค่ะ
เราก็เหมือนเวลาเราปฏิบัติงานพยาบาลมันทำให้ความอ่อนโยนนะคะ
อืม
มันมีความอ่อนโยนออกมาจาก
ค่ะ
จากจากเรา
อืม
คนไข้ที่ได้รับบริการเขาก็รู้สึกเออชื่นชม
อืม อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็
เนาะ
ในเรื่องของอ่าหัตถการ หัตถการที่เราต้องต้องทำแน่ๆนะคะ คือเราเราเราจะมีความคล่องมีความมั่นใจ
ค่ะ
ในการทำหัตถการ
อืม อืมค่ะครูก็ดีใจนะคะว่าเราเป็นโรงเรียนเล็กๆแต่สร้างพยาบาลที่ดีเนาะให้กับประชาชนนะก็ภาคภูมิใจอยู่ค่ะพี่มิ้มมีอะไรให้กำลังใจน้องๆไหมคะเนี่ยที่กำลังอยากจะก้าวเข้าสู่การเรียนหรือบางทีพี่ๆที่เป็นผู้ดูแลอยู่อาจจะจบม
ค่ะ
หก เอ๊ะฉันอยากจะเป็นพยาบาลบ้างเนี่ยหนูมีอะไรให้กำลังใจบ้างคะค่ะ ค่ะที่จะฝากไว้อะค่ะ
ก็ หนูเชื่อนะคะว่าอ่าทุกท่านที่มาเข้าร่วมกิจกรรมเนี้ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมีใจที่รักความเป็นพยาบาลอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ อยากให้อ่าอยากให้ค้นหาเนาะว่าเราอะ รักอะแต่ว่าสามารถทำได้ไหมเราสามารถปฏิบัติได้ไหม ในในส่วนของ อ่ายังไงอะมันมีคำกรคำกรหนึ่งที่หนูจดจำมาตั้งแต่สมัยเรียนปิยมินนะเขาบอกเราว่าหมื่นลี้ที่เริ่มก้าวแรกยากสุดแม้สะดุดจุดฝันอย่าหวั่นไหวลุกและก้าวต่อไปด้วยแรงใจอันเส้นชัยมิได้ไกลเกินใฝ่ปองก็คือหมายถึงว่า
อืม
ระหว่างที่เราก้าวไปอ่ะเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะเราอาจจะเจออุปสรรคเจออะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งท้อขออย่าเพิ่งท้อขอให้สู้ต่อไปเพราะว่าเอ่อเรารู้สึกรักเรารู้สึกว่าชอบอยู่แล้ว เรา เราต้องไปให้ถึงฝันให้ได้เหมือนอย่างหนูถ้าวันนั้นอะถ้าหนูอะเลิกละหนูไม่ชอบหนูเลิกละหนูไม่อยากเป็นพยาบาลหนูก็จะไม่มีวันนี้อะค่ะที่จะมารับราชการให้คุณพ่อคุณแม่ได้ภาคภูมิใจ
อืม
ให้อ่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ
อืมค่ะ อืมค่ะก็ดีใจมากเลยนะคะวันนี้พี่มิ้ม
ค่ะอยากฝากแค่นี้ค่ะ
อ๋อนะ
ค่ะ
ดีใจมากที่หนูได้สิ่งที่ได้แง่คิดจากปีมินคุณารักษ์ไปดำเนินชีวิตและประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะคะก็ขอให้ก้าวต่อไปเนาะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเลยลูก
ค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์แม่มากๆเลยนะคะที่ไม่ไม่ลืมหนูเลยจบมาสิบกว่าปีอาจารย์แม่ยังติดต่อมาหาหนูจำได้เลยว่าช่วงหนึ่งอะที่หนูพาร์ทไทม์อาจารย์ก็ทางโรงเรียนก็คือหางานให้
ค่ะขอบคุณลูกค่ะ ค่ะ อืม
ไปพาร์ทไทม์โรงงานไปนั่งชิวๆเนาะได้เจ็ดร้อย
ค่ะ อ๋อ
ขอบคุณมากๆเลยที่ติดติดต่อมาค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็เราก็หางานให้ทุกคนตลอดชีวิตเลยนะคะค่ะขอให้โชคดีลูก
ๆโอเคค่ะ